คุณกำลังประสบปัญหายิงในมือถือยิงไม่โดน เดี๋ยวผมจะมาแชร์เทคนิคยิงง่ายคือไฟล์ดูดหัว ลากนิดนึงเพื่อความเนียน เดี๋ยวไปดูคลิปที่ผมใช้กันเลย
เจอกูแน่เฮียเจอกูของแน่
ตัวแตก
ไม่ทันละ
โอ้ย
โอ้ย
มาฟัง ไอ้บูได้ไกลไอ้นี่
ไม่ใช่มันมีแต่คนเฮ้ย
เลย หลักเลยประเด็น
มันยัง ไอ้ควายแควแควแคว
อ้าวตัวผมเฮ้ย